ผลมวยโลกที่ริยาด นากาตานิชนะเอกฉันท์ โดยศึกกำปั้นที่แฟนมวยทั่วโลกจับตา กลับกลายเป็นไฟท์ที่ถูกพูดถึงใบคะแนนมากกว่าผลการแข่งขัน หลังจุนโตะ นากาตานิกำปั้นดังชาวญี่ปุ่น เอาชนะคะแนนเอกฉันท์เซบาสเตียน เฮอร์นันเดส นักชกเม็กซิกันแบบค้านสายตา ในไฟท์ที่หลายฝ่ายมองว่าผู้ท้าชิงสมควรได้มากกว่านั้น กรรมการทั้ง สาม ให้ชัยชนะแก่นากาตานิ โดยมี สอง ใบคะแนนให้ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม ซึ่งยังพอรับได้ แต่อีกใบให้ หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ของหนึ่งในกรรมการกลับถูกวิจารณ์อย่างหนัก จนหลายเสียงมองว่าเป็นหนึ่งในใบคะแนนที่เลวร้ายที่สุดของปี และควรมีการตรวจสอบอย่างจริงจัง ไฟต์นี้เกือบถูกยกให้เป็นทั้งไฟต์แห่งปี และพลิกล็อกแห่งปี หลังเฮอร์นันเดสโชว์หัวใจนักสู้ เดินบุกไม่หยุดตลอด สิบสอง ยก ไล่กดดัน ออกหมัดต่อเนื่อง และทำให้นากาตานิออกอาการบอบช้ำอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะบริเวณรอบดวงตาขวาที่บวมช้ำหลังเกมจบ นากาตานิเริ่มต้นได้ดีในช่วงต้นเกม ใช้หมัดซ้ายตรงและอัปเปอร์คัตเล่นงานเฮอร์นันเดส แต่หลังจากนั้นเกมเริ่มเปลี่ยน เมื่อกำปั้นเม็กซิกันไม่ยอมถอย เดินบท ใช้พละกำลัง และปริมาณหมัดบีบให้ไฟต์กลายเป็นสงครามระยะประชิด ซึ่งไม่ใช่เกมที่นากาตานิถนัด ตั้งแต่กลางเกมเป็นต้นมา เฮอร์นันเดสทำได้โดดเด่น เดินกดดัน ตรึงนากาตานิไว้กับเชือกหลายครั้ง ออกหมัดเป็นชุดแบบไม่กลัวแลก แม้จะโดนสวนกลับ แต่ไม่มีหมัดไหนหยุดความมุ่งมั่นของเขาได้ ยก แปด และ เก้า ถือเป็นช่วงที่ไฟต์เดือดที่สุด เฮอร์นันเดสออกหมัดเข้าเป้าเป็นระยะ ขณะที่นากาตานิเริ่มชกถอย เกมเริ่มสูสี และหลายยกตกเป็นของนักชกเม็กซิกันในสายตาผู้ชมจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อครบ สิบสอง ยก ผลคะแนนกลับออกมาเป็นเอกฉันท์ให้นากาตานิทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ทันที โดยเฉพาะใบ หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ที่ถูกมองว่าลดค่าความพยายามของเฮอร์นันเดสอย่างรุนแรง ถึงขั้นมีการอ้างคำพูดในตำนานว่า หากเป็นแบบนี้เฮอร์นันเดสควรนอนอยู่บ้านยังจะดีกว่า หลังเกม นากาตานิยอมรับว่าเป็นไฟท์ที่ยาก พร้อมให้เครดิตคู่ชก เขาเป็นนักชกที่แข็งแกร่งมาก เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผม ซึ่งดูจะให้เกียรติเขามากกว่ากรรมการบางคนเสียอีก ไฟต์นี้เป็นการชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครั้งแรกของนากาตานิ และเป็นคู่รองรายการก่อนศึกของนาโอยะ อิโนเอะ ซึ่งชัยชนะครั้งนี้ยังเปิดทางให้ซุปเปอร์ไฟท์ระหว่างสองยอดนักชกญี่ปุ่นยังคงอยู่ในอนาคต แม้ฟอร์มจะทิ้งคำถามไว้ไม่น้อย เฮอร์นันเดสแพ้เป็นครั้งแรกในอาชีพ สถิติหล่นมาเป็น ชนะ ยี่สิบ ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง น็อกเอาท์ สิบแปด ครั้ง เขายังไร้พ่าย และนี่คือการชกนอกประเทศญี่ปุ่นเพียงไฟต์เดียวเท่านั้นของเขา แม้ผลการแข่งขันจะถูกบันทึกไว้แล้ว แต่ไฟต์นี้จะถูกจดจำในฐานะอีกหนึ่งตัวอย่างของดราม่าใบคะแนน ที่ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังในวงการมวยโลกนั่นเอง
เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ